เลยมาเลยทำมาเลย เบาเบาท่อ70ได้ไหม ประมาณ70ได้ไหม ได้เนาะ ประมาณ70สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ได้มาชม ของจริง เขาเรียกว่าอะไรล่ะอีแต๋นซิ่ง
มีไดสตาร์ทนะครับ ก็ไดชาร์จ
ช่างแชมป์นะครับอีแต๋นซิ่งบางแตน บางแตนก็มี เบอร์โทรนะ 0882217767 นะครับผม
Power
เดี๋ยวให้ดูรอยโดยรอบๆคันนะครับ เป็นแม็กโอ้แม็กนี่ก็สวยนะครับผม
พวงมาลัยไม่ใช่ power นะเป็นระบบ ธรรมดาแต่ว่าเบานะครับ
มีโช้คหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูตรงโช้คข้างหลังนะครับ
นี่นะครับ หมุนตรงนี้ก็
อ๋อมีโช้คด้วยนะครับผมนี่
ได้เลยนะครับ
ข้างหลังนะครับ นี่เป็นบริเวณใต้ท้องนะครับผม
เขาก็จะไม่โค้ง ดู
แล้วก็ใส่แหนบ เจ้าของซื้อมา <laughs> เอาไว้ลาก รถไถย่ำนานะครับโอ้โหหมดสภาพเลย <laughs> มาลาก <laughs> หมดสภาพ โอ้พูดถึงนี่ ถ้าเป็นผมไม่เอามาลากเลยเนี่ยมันเปื้อนเสียดายนะครับไม่ใช่อะไรมันเสียดาย แต่ว่ามีไดชาก็เป็นระบบเกียร์ของแต่ระบบเกียร์เก่งไง เกียร์รถเก่งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่อง ใช้กับเครื่องยันมานะครับผมตัวนี้เขาวางเครื่องยันมามาที่ F150 Di นะครับ แล้วก็เป็นระบบพวงมาลัย เดี๋ยวต้องลองขับดูนะครับเดี๋ยวให้พี่สันลองขับ ท่อลงล่างนะตัวนี้เขาทำท่อลงล่างไปแล้วนะครับผม ใส่วินก็หน้าห้านะครับ วินหน้าห้าตัวนี้รู้สึกว่าเจ้าของจะสั่งมาอยู่ที่80,000 กว่าๆนะครับแต่ไม่รู้ว่า 80,000 เท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์นี้นะครับหรือว่า Facebook ช่างแชมป์อีแต๋นซิ่งก็ได้นะครับนี่เบอร์โทร นี่นะครับเบอร์โทรคนทำนะครับผมช่างแชมป์ หรือว่า Facebook นี่ก็ได้นะครับช่างแชมป์ อีแต๋นซิ่งบางแตน กับระบบเกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์รถเก๋งนะ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็น ผมก็ไม่ได้ถามเจ้าของเขานะว่าเมื่อกี้เป็นระบบเกียร์ของอะไร เดี๋ยวให้พี่สันลองดีกว่า ผมไม่กล้าลองเดี๋ยวพาเขาไปตกข้างทางนะครับ สวยอยู่ใช้ได้นะครับผม เอา ไว้ขับเล่นแถวบ้านก็น่าจะดีนะแต่ไม่กล้าขับเอาไว้ลากรถยำน้ำ กลัวเปื้อน เอาเดี๋ยวให้ไปสัน เป็นมือเทสนะครับ
เดี๋ยวจะมาลองขับ
ยังไงอะ ไปไงอะ
ไปทางนี้อ่ะ
ฮะ ไปได้เหรอ
ไปสิ เจ้าของรถไม่อยู่แล้วเจ้าของขับเกียร์ว่าง
ปึ๊ดยังไง โอ้น้ำมันหัวฉีดรั่ว
บอกว่า
น้ำมันหัวฉีดรั่วนะเมื่อกี้ ปิ้นออกมาตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ปิ้นเลย
เนาะ
เออปิ้นปิดออกมาเลยนะ
เครื่องบิ้วอ่ะ
เออเสียงใช้ได้นะผม
นิ่มอ่ะ
นี่ไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม ว่าเสียงเครื่องอาจจะดัง
ดับ
เสียงเครื่องอาจจะดังแรงหน่อยนะ
เครื่อง ไม่ใช่เครื่องใหม่เนาะ
ดังเสียงเครื่องก็เครื่อง
เสียงเฟือง
งานมากละ โอ้นี่เติมน้ำมันที่เติมน้ำมัน
อ๋อเขาไม่ได้เติมน้ำมัน
เออ
โอเคไป
ขึ้น
ฮะ
ขึ้น
ไป
โอ้คัดนิ่มครับ เบรกมือ
อ๋อมีเบรกมือด้วยโอ้ยมีเบรกมือด้วยนะครับผม
ลืม
เออดีดีแจ๋วแจ๋ว
เบรกมือว่าดึงไม่ออก
ระบบ safety ดีนะครับ
โอ้
เออเข้าท่าเลยเว้ย
นิ่มนะนิ่ม พวงมาลัยเบามากครับ
เบาไหม
power เบา
power เหรอ
ไม่ใช่ power แต่ว่ายังโตเนี่ยเลย
โอ้ มันไม่มีถนนเรียบๆนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่ เจ้าของบอกไหมทำวิ่งเร็วเท่าไหร่
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ว่า เราจะเอาออกทางไหนเนี่ย
ฮะ มันออกได้หรือเปล่า
อ๋อต้องออกทางนู้นนั่นแหละ
หาเกียร์อยู่ครับ <laughs> สารหาเกียร์แต่ว่านิ่มครับ ถอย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 มาเลยมาเลยถอยมาเลย เบาเบาท่อท่อ เบาเบามัน ไม่ใช่ขับมันนะเหยียบต้นมัน แม่ เขาท่านะผม ถนนใหญ่ไหม เดี๋ยวเราถนนใหญ่ดีกว่านะครับ
กินแย่ดู
ไม่ได้ เป็นระบบเกียร์มีกี่เกียร์เนี่ย
ห้าเกียร์
5 เกียร์นะครับ
เกียร์วีโก้
เกียร์อะไรนะ
เกียร์เหมือนวีโก้อ่ะ
อ๋อเกียร์เหมือนวีโก้ โอ้วิ่งนะครับเนี่ย แต่ว่าทางยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวลาดยาง ดีไหมดี
ทางบ้านสบายเลยเนี่ย
โอ้ไหวนะเนี่ยถือว่าไหว
ไวไวมาก ไม่วิ่งเลย ไปไหนดี
เดี๋ยว เอาทางตรงๆเอาทางตรงๆอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้โค้ง โอ้ นี่นะครับ เอาเลย เอา โอ้วิ่งนะครับวิ่งวิ่ง เสียดายไม่มีอะไรจับความเร็วดูนะครับ โอ้ทางไม่ดีเลยอย่างเงี้ย
ทางไม่ค่อยดีอ่ะ
ทางไม่ดีเลย กลับทางไม่ดี แต่วิ่งนะครับเมื่อกี้นี่โอ้โหหน้าแบบลมตีเลยอ่ะ ชิบ ถอยหลังมาถอยหลังมา ไอ้กับดับ
หาเกียร์ไปเลย
เปิด เออ เสียงเครื่องอาจจะไม่มันจะดังหน่อยนะเสียงเครื่อง แต่ถ้าเครื่องแบบเงียบๆนะโอ้โหผมว่าวิ่งดีนะผม โอ้โหเป็นไงล่ะ เว้งเว้งเว้ง โอ้ โคตรแรงอ่ะ ได้ เฮ้ยประมาณ70น่าจะได้นะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ใช้ได้ เครื่องมันไม่เงียบเนาะเครื่องมันดังนะผมเครื่องไม่ค่อยเงียบ โอ้ แล้วก็หัวฉีดรั่วด้วยนะเห็นเมื่อกี้นี้ ทางไม่ดีแล้วทางไม่ดี เดี๋ยวหาทางกลับก่อน เครื่องดัง เดี๋ยวเกาะไว้ก่อนนะมันเร็ว ไม่เอาหัวฉีดมันไม่ค่อยดีด้วยนะเนี่ย ถ้าเครื่องสมบูรณ์นะมันผมว่ามันจะวิ่งไวกว่านี้แน่นอน ว้าว โอ้ให้กาวเลยอ่ะ โอ้ดิฟดิฟดิฟ70ได้ไหม ประมาณ70ได้ไหม ได้เนาะ ประมาณ70ก็จะได้นะครับ ถ้าเครื่องดีๆผมว่าน่าจะ80ก็จะได้นะ โอ้
อย่างเดียวด้วย
ต้องเอากลับมาจอดก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวติดใจ จอดไปแล้ว จอดนี่แหละเขาจอดไว้นี่ จอดตรงร่มดีกว่า เดี๋ยวจอดร่มๆหน่อยนะครับ โอเค
มีเบรกมือด้วยนะ
นี่นะครับเบรกมือก็มีนะครับกันแบบรถไหล
เฮ้ย
อะไร
ไม่ได้อาร์ตนะ
อ้าว จริงป่ะน่ะ
แล้วคันใหม่เนี่ย
<laughs> ก็นี่นะครับผม ได้ลองแล้วนะ ผมว่าถ้าเครื่องแบบว่าเครื่องดีๆนะครับหรือว่าเครื่องที่ว่า เครื่องไม่ค่อยเป็นไรนะครับ อันนี้มันดังนะครับที่ว่าเมื่อกี้ลองขับไปเสียงเครื่องมันดังมันก็เลย ทำความเร็วอาจจะไม่สูงสุดเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้คร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณ70นะครับไม่น่าขาดความเร็วนะครับผม ตัวนี้ก็ขายกันอยู่ที่ 80,000 กว่าบาทนะครับก็สนใจก็ติดต่อที่นี่นะครับเบอร์โทร หรือว่า Facebook ช่างแชมป์อีแต๋นซิ่งนะครับผม 80,000 กว่าบาท ถ้าใครสนใจก็ทักเฟซไปเลยนะครับหรือว่าโทรไปก็ได้ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ